Everybody Marble เกมเศรษฐีรวยล้นฟ้าอ้าว
เล่นอะไร
ไม่พูดเนี่ยเหรอ
หาห้องเร็วหาห้องเร็ว
หาห้องเอาผมขอเติมบ้างเดี๋ยวผมมีแค่สอง สองสองแสนเองเติมตังค์ก่อนนะโอ้โหรวยขึ้นเยอะ ขอตรวจเลยครับ
RbmK เอ็มซี
อาร์ บี เอ็มเค RbmK เอ็มซี
เอ็มซี
yeah โอ้ yeah เอา เฮ้ยมันให้เติมสี่ตัว เอาแล้วผมเข้ามาแน่
กด
มาจัดลำดับกันนะคะ
แหม่แม่เปิดโอกาสให้กูเปิดดูเลยฟืบ
น่าเป็นไงดวงดีคนแรกอ่ะโดนโดนกินหมดอ่ะ
โอ้โห
ซอสโก้โอ้ยเย่
กดดิ
อ่ะกด ตืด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 
โยน
ห้าเจ็ดเย่ต้องเก็บไปครับ
เจ็ด โอ้หนัก
เฮ้ย ลูกเต๋าทองเหรอได้มาไงอ่ะ
หนักหนัก คือกูไม่มีเมืองให้โจมตี เก้า
อ๋อเก้า
แน่นอน
กระจอกครับ
แป๊บนึงนะ ไม่ไม่รับ
นี่โห
เล่นแบบ กวนตีนกันดีกว่านะครับ
ผู้ชนะได้สี่ร้อย
เล่นแบบไม่สนใจตังค์นะครับวันนี้
จะเล่นเผาผลาญอ้าวเฮ้ย ผมทำอะไรผิดอ่ะภาษีเกี่ยวผมอีกอะ
ไปเลยบ๊ายบาย เมื่อเราเจอเล่นเกมนี้กับ RbmK จะมักจะเก็บภาษีกันบ่อย
เก็บภาษีบ่อยเจอเลย
โอ้เสียดายอ่ะผ่านเมืองเทศกาลไปแล้วอ่ะ
อืมปรับเสียงนิดหน่อยนะครับ
มาเก๊า
นี่น้องคู่ สู้
นี่ กินแต่รอบแรกนะเดี๋ยวเอ้ย
น่าเป็นไงเมืองตัวเองน่าเที่ยวโอ้โหเราที่ภูเขาไฟอะไรนะ อาเลกอนอาเลนอนรู้จักไหมครับภูเขาไฟ
น่าแล้วนี้เราจะเข้าสรรพากรกันอีกครั้ง
คุณไม่ได้จ่ายค่า
คือ RbmK เป็นอะไรกับสรรพากร
ไม่ได้จ่ายค่าเหล้าใช่ไหมครับผมรู้
รัก
โอ้โหลงละครละคร อยากดูละครจังเลย
นี่ถ่ายด้วย
จริงดิถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
โอ้โหเราไปเที่ยวรอบโลกครับ
เย้ อยากเที่ยวมั้งอ่ะ
อยากเที่ยวเหรอ
อ้าวแล้วทำไมเรามา step เดียวกันเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมคุณสีทองอ่ะ
สเต็ปเดียว step เดียวกันเลย
เมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
นี่ผมอยากไปเที่ยวกรุงเทพ กรุงเทพเขาบอกเป็นเมืองน่าเที่ยว
เหรอ
อืม
จริงป่ะ
จริง แหมแม่ผมผมติดใจค่ะผมอยู่เลยเนี่ย
โอ้โหเรามา step เดียวกันเลย เราลงมา step เดียวกันเลย
ไป เอาเฮ้ยเกาะล้างไม่อยากติด
นั่นแหละอย่างนั้น ดีแล้วชอบ
นะ
ดีนะไม่ step เดียวกันอีก เย้ไปจุดเริ่มต้นกันเถอะ
จุดเริ่มต้นไม่น่าเที่ยว
เอาตรงนี้อีกสักตั้ง
โอ้เราต้องหนีครับจ่ายค่าหลบหนีครับ
รวยรวยไอ้รวย
เอ้ยฮาวายโอ้โหฮาวายน่าเที่ยวครับเราไปนอนพักร้อนนั่นครับ
เอาแล้วครับ <laughs> เป็นไรกัน
อ๋อจ่ายภาษีครับภาษี
เรียบร้อยครับ ไปสรรพากรอีกแล้ว
ภาษีภาษีชอบจ่ายใช่ไหมครับ
ชอบจ่ายภาษี
แสดงว่าต้องติดหนี้ใช่ไหมพี่พี่ติดหนี้อะไรบางอย่างเหรอ
รวยครับ ชอบชอบจ่ายภาษีรวย
เหรอ รวยโอ้โหรวย
ปึ๊บ
น่าเออปกป้องเมืองกับนางฟ้า
เหมือนกันนะ
อืมอะไรดีอะนางฟ้ามันช่วยอะไรได้อะ
ไม่รู้หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ทิ้งก่อน
นี้ขอละกัน
เก้าแล้วกูก็กลับมาเช็คกันอีกครั้ง
อ้าไปเลยโอ้โหโดนโกงราคาครับตกเมืองผมนะ
อ่าได้ได้ได้ใจดีใจดี
หน้าโอ้โหโอซาก้าน่าเที่ยวโอซาก้าเขาบอกมีเอออะไรนะยากิโซบะอร่อยครับเขาบอกมาครับ
รู้สึกว่าเล่นกับมึงเห็นไหมเล่นกับมึงทีไรต้องอะไรประมาณนี้ทุกทีเลย
แน่นอนนะทำไมผมเล่นกับคนอื่นแล้วผมโดนกินอย่างเดียวเลยอะ
อ๋อต้องซื้อต่อ
รู้เปล่านะพี่ผมผมเล่นเล่นที่หนึ่งอะเล่น top อะเงินรวยมากอะตกช่องกี่ เอ็ม ไม่รู้อะ
โอ้นี่นี่ลงเชนการ์ดกี่รอบแล้วเนี่ย
หมดหมดตูดแล้ว หมดตูดแล้ว
นี่เชนการ์ดกี่รอบแล้วเนี่ย
คือคือ คือ
ยอดไปเลย
คือ
ยอดไปเลย
พอพอพอไม่โลภไม่โลภ
ขี้เอ้ย เอ้ยต้องต้องโลภดิพี่
ไม่โลภไม่โลภ
รวยล้นฟ้าเลยโอ้โหสองเอ็ม
โอ้สบาย
นี่เราต้องไปกรุงกรุงโซลเกาหลีครับโอ้โห
ตาฉันล่ะ
เขาบอกช่วงนี้เขามีปัญหาเรื่องสงครามใช่ไหมครับผม
กรุงซ้อ
เดี๋ยวผมคำนวณโมเมนตัมให้ดูไหม นะ นี่ครับโหเรารวยเราเลือกซื้อไม่ยังครับ
อยากลงอยากลงอยากลง
อ่ะเป็นไง โอ้โหร้อยเก้าสิบเองเหรอ
แน่นอนครับ
อย่าเอาเมืองฉันไป
นี่ตกกันเงี้ยเลยเหรอ
ขอบคุณนะครับสร้างอะไร
แลนด์มาร์ค
ชั้นแรงมาร์ค ตัดหน้าตัดตาเจ้าของอันนี้เลยครับ
แน่นอน
นี่ผมเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกอะนี่ นี่เห็นไหมช่วงนี้โอซาก้าเขาเป็นโอลิมปิกอยู่
โอซาก้า
ไปตกทดรอบดิ
สี่
เกิดอะไรขึ้น
เออคุณติดเกาะล้างเหรอติดหา
ไม่เชนการ์ดอีกแล้วอ่ะ
จุด ติดหา
เอาเลย
ติดหาอะไร
เอาเลย
การ์ดป้องกัน
นี่วันเลย
นี่
เป็นไง ห้าเจ็ด
ปึ๊บไปเลย
น่ะ
ต้น
โฟล่ะ
สร้างแลนด์มาร์คเรียบเลย
สร้างเลนบาร์
กะไม่ผิดจริง
นะ <laughs> ไม่ใช่ประชาโอซาก้าโอ้โหพูดถึงผมนึกถึงยอดนักสืบโคนันนะพี่
ๆเยี่ยม
Double ห้าสอง
<laughs> ไปอีกรอบไปไป มึงรวยแล้วล่ะ
<laughs> น่าเป็นไงรวยรวย
ได้เลยค่ะ
รวยอ่ะพี่รวยทำไงได้
อาจจะซื้อ
นี่รวย
นี่
รวย
จะได้
Chance card
พายุพายุทะเลทรายจู่โจมอะไรดี
เป่าเป่า
นี่เขาบอกว่านี่อันนี้นะอันนี้นี่เมืองนี้ไม่น่าอยู่นี่อะไรเมืองอะไรอะเออเบอร์ลินนะโอ้โหเราอยู่ที่เบอร์ลินนะครับ
นี้
Double ห้าสี่
ปาตองเหรอครับ
นอนต้องทำอย่างนี้
โอ้โหไปปารีส
หลีกเลี่ยงโอซาก้าด้วยวิธีการคู่ขี้
หลีกเลี่ยงเหรอเดี๋ยวผมไปลอนดอนโชว์
Thank you
โอเค
ซื้อต่อไม่ได้ด้วยโอ้ยสะใจ
เอาเฮ้ย
Thank you ซื้อต่อเลย
ว้าว นี่ต้องตบหน้าเลยปึ๊บนี่
มากกู ใจดีจริง
ตบอันนี้เลย
ๆนะฮะไม่ลง
นิวยอร์กเหรอมีตังค์พอเหรอพี่
ไม่ลงสรรพากรก็บุญละ
ตาฉันล่ะ
เอา ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละมึงอะ
ช้ำใจมากเลยเพราะไม่เพียงพอ
เย้ไคโล
งำงำ
เอาเลย
แปด
อู้ลุ้น
ตั้งแต่
อ่ะไอ้อ่ะเสร็จเงินเสร็จเงิน
น่าดีมากครับ
เสร็จเงิน
เศษเงินเศษเงินบ้านที่แสนบาทเนี่ยนะ
เออ แสนโอ้โหไม่ไม่ไม่สิบอ่ะ อ่ะตัดเลยอยากตัดที่ไหนก็ตัด
อยากตัดใช่ไหม
ตัดดูไบแน่เลยวะ
ไม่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 
ตัดที่ไหนก็ตัด
นี่
ตัดเลยตัดตรงที่
ตัดไฟปารีส
ตัวเองผ่านมาแล้ว
ห้าสี่
อยากตัดอ่ะ
อันนี้เราเหมา
อ่า
ตาฉันล่ะ
เหมานะครับเหมา
การ์ดใบ
อ่า
น่า
นี้ขอละกัน
ปกป้องเมืองครับ
สิบเอ็ด
นี่
ตาฉันล่ะ
โอ้โหเสียดาย
Double ห้าสี่
ซื้อแค่นี้พอ แต่บางคนไม่โลภมาก ซื้อแต่พองาม
เอาลุ้นลุ้น ชึบนี่ต้องจ่ายสรรพากร เอาอะไรดี
นี่นี่พี่โยสี่เหลือเนี่ย
ฮะ
ไม่กลัวแล้ว โอ้โห
อ่ะขายขาย สรรพากรก็แพงแพง แพงขึ้นเรื่อยๆเออถอนทุนคืน
เออฟ้าแอปแล้วไงครับ
ถอนทุนคืน โอซาก้าสิโอซาก้าขายดี
โอก้ามันได้แค่สามร้อยกรุงเทพบอกกรุงเทพขายดีกว่า
โอซาก้าตั้งเจ็ดล้าน
โอ้โหหมดตูดแล้ว หมดตูดกันพอดีครับ
เดี๋ยวจะแย่งไปจัดเดี๋ยวแย่งจัดโอลิมปิกเลย
อือหือ
เฮ้ยโอซาก้าไปแล้วสบาย
หมดตูดแล้ว
สบายแล้วไม่มีโอซาก้า
มีช่องให้ลงเยอะแยะลงเลยอ่ะไป
ไปแล้วโชคดีเข้าเกาะล้าง
ไปติดเกาะล้างเล่นไปเออดีมาก
ลุ้น
อืมพายุทรายถล่มถล่มถล่มอะไรดี
เอาเลยทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ทำ
นี่ผมพวก
เบอร์ลินแน่เลย <laughs> เบอร์ลินสิเบอร์ลินสิ
นี่เอานี่ก่อน
โอ้ยดูไบจ่ายแน่นอนครับรวย
แปด
นี่ถอนทุนคืน
ตาฉันล่ะ
อืมอืมอืม
double แปด
น่า
แลนด์มาร์คเรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อยแล้ว
อืม
ห้าเจ็ด
นั่นแหละดูไบ
น่าเป๊ะวะล่ะ
กระเป๋าฉีก
คำนวณไว้แล้ว
คำนวณไว้แล้ว <laughs> แล้วจะคำนวณให้ลงไปทำไม
เอ็ด
ไปโรมดีกว่า
อืม
ตาฉันล่ะ
แน่นอนเหมา
ห้าเก้า
ผมพวกมีโปรแล้วเนี่ยเนี่ยโรคระบาดแล้วโอ้โห
แชน โจมตีดีกว่า
ระบาดไม่พอใจ
ผมผมรำคาญกรุงเบอร์ลินผมเก็บอันนี้กรุงเบอร์ลินเนี่ย
ห้าเก้า
ครับก็จ่ายสรรพากรอีกครั้งครับ
นะไปไปเสียสัมภาระเล่น
แล้วเราก็มาจ่ายสรรพากรอีกแล้ว
ตาฉันล่ะ
อ่าหน้าตายสัมภา
double สองอ่ะหมดตูดแล้วจะใช้หนี้
หน้าแล้วก็มาตกลม
เหมือนเดิมครับ
ยังไงดี
หมดตูดนะครับกู้ธนาคารเราจะรอดไหม
รอดดิ
นะขายอัตโนมัติ แล้วแล้วมันจะเอาตังค์จากไหนอะถ้ากู้แล้วอะ
กูก็เอาตังค์จาก point ที่มีอยู่ไงไอ้ที่หนึ่งล้านอ่าหนึ่งล้านร้อยสี่สิบเอ็ดเคสามสิบ
ผมว่าผมจะยอมล้มละลายดีไหมเนี่ย
ไม่ยอมครับ
ไม่ได้ครับ
ล้มละลายนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แอดมิน RbmK ครับ ต้องสู้จนถึงที่สุดครับ
อืม
หมดเวลาแล้วครับ เร็วๆ ว่ามันเป็นแผน
ขอกู้ครับ นี่
ตาฉันล่ะ
นี่เอาไปครับเอาจนแล้วโอ้โห
ห้าหก
จนกันเลยทีเดียวเชียว
ห้า
ลุ้นลุ้น
เทฟโฟร์แพ้ผมเถอะ
ตาฉันล่ะ double ห้าสองกระเป๋าฉีกทรัพย์สมบัติ
ห้า น่า
เย้
ให้ผมขอกู้เพื่ออะไรเนี่ย
ออกจากห้องเลยเหรอแค่นี้
มันมันออกเลยไม่ได้อะไรเลยเนี่ย อ่าแล้วก็มีห้าพอยครับ อืม
เอาเร็ว
ไปกลับไปยังล็อบบี้
ยินดีต้อนรับนะคะ
น้องกลับมาตู้แล้ว
มาจัดลำดับกันนะคะ
นี่เนี่ย
ๆอ่ะไม่กดแบบหนึ่ง full screen ก่อนเอ้ยอืม
คุณได้สิทธิ์เริ่มเกม
ชึบ
หน้าคนแรก
มักแพ้
เริ่มได้
ทำไมคนแรกตลอดแต่แพ้ตลอดเลยอ่ะ
ตาฉันล่ะ
อืม
แปด
<laughs> ลุ้นนะเนี่ยตานี้จะแพ้ไหม
ต้องลุ้นเหรอครับ
กลัวแพ้เหมือนกันนะ
แปด
กูแพ้เหรอมีตั้งเยอะแยะตังค์
คิดอะไรมาวิ่งที่เดียวกัน ต้องต้องตัดหน้า
เมืองฉันไปหมดแล้ว
ขอบคุณนะผมอยากให้ตังค์อยู่
สิบ
คนนี้เนี่ยนี่บัวน้อยนี่เขาบอกมีโรงละครสวยงามด้วย ละครน่าดูนะเขามีอะไรอะ The Musical
ห้าเจ็ด
เสียดาย
ห้าเจ็ด ฮาวายเหรอตอนตอนช่วงนี้ฤดูหนาวฮาวายไม่น่าไป
เหรอ
ไปทำไมอืม
ได้ข่าวตอนนี้ฤดูร้อน
เออนะ เออแล้วฤดูร้อนนี่หรอ อืมสงสัย
น่า
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวเล่น
ฤดู
ฮัลโหล
ด้วยดิ
โอ้ยโอ้โชคดีเทศกาล
เอ้ยแทรกการรายการแล้วคุณ
อ้าวเหรอ
นี่ ผมผมไปเที่ยวรอบโลกก่อนแล้ว
ไปเลยรอบโลก ไปเลยรอบโลก
นี่
อยากเที่ยว
อะไร
โอซาก้าครับ
แทรกกลางรายการท้าทายเหรอ
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
อ่าอยากเที่ยวไหนเชิญเลยครับ
นี่ผมว่านิวยอร์กเป็นเมืองน่าเที่ยวเหมือนกันนะ
เหรอ
อืม
เฮ้ยตอบหน่อยก็ได้
เงียบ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 ไว้
เนี่ย
โอ้โห
อ่านิวยอร์กน่าเที่ยวมากเลยครับผมเลยจะ
เออมันเนี่ยเห็นไหมสวยงามมากเมืองเมืองนิวยอร์กเห็นไหมมีเทพีเสรีภาพ
ว่าปลานี้แพ้กูว่ากูแพ้แน่เลย
เห็นไหม โอ้ก็ดีดิผมได้รวยล้นฟ้า
ถล่มเลยดีไหม
เอ้ยนิวยอร์กอะนี่กล้าทำอะไรมหานครนิวยอร์กอ่ะ
แน่นอน
เดี๋ยวโดนรถถังถล่มนะ
ต้องการได้เลย
อืมงั้นก็สร้างใหม่ใช่ไหม
นี่
กูกูถล่มเดี๋ยวมึงก็สร้างใหม่ไงไม่ใช่อะไร บูมนำหน้าไปแล้ว
ตื้อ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 
เออนี่แหละอยากลงมานานแล้ว
อะไรเที่ยวอะไรครับไม่น่าเที่ยว
เอองั้นอย่าลง
ซอยโซ ประเทศอะไรวะ มันคือประเทศอะไรพี่
ที่มีเทศกาล
โอ้โห
<laughs> อยู่ประเทศที่มีเทศกาลนะบูม
นี่เป็นไงรวยซื้อสามตึก
ไม่ใช่ไม่รวยนะ
โอลิมปิกอีกเหรอ
เออ
ตาฉันล่ะ
อ่า
เมอร์ลินรอบแล้วมันก็ทำเจ็บแสบแล้วนะ
อ่าเบอร์ลินเดี๋ยวรอบนี้จะทำเจ็บแสบครั้งที่สอง โอ้
ทำไมของพี่เป็นสีทองอ่ะ
ก็สีทองอะทำไม
ทำไมเป็นงั้นอ่ะอยากรู้
รอบโลกไปแล้วเหรอ
อืม
จะไปอะไรบ่อยๆ เอออ่าแล้วเราก็ลงโอซาก้าทุกครั้งที่มึงไปเที่ยวรอบโลก
เลือกเมืองแล้วไปเที่ยวกันเลย
เร็วนิวยอร์กเลยนะสิ
ไม่เอาเที่ยวนี่
นี่ เดี๋ยวไปลงนิวยอร์กเอาเล่น
Double ห้าสอง
ห้ารอด
เชน
อ้าวไปเที่ยวรอบโลกทำไม
เย้ รอบโลก
จึ๊บ
มาเก๋า
แล้วกดช้อยได้ถามว่าแล้วก็ให้เกรดมันเต็มๆมามันจะมีโอกาสสุ่มได้ค่าที่มากนะครับ
เที่ยวไหนดี
เท่าที่ผมไปอ่านมานะครับ
เที่ยวเบอร์ลินครับ
เที่ยวเกาะล้าง เกาะล้างน่าเที่ยวเชื่อผมเกาะล้างน่าเที่ยว
เบอร์ลินครับเบอร์ลินที่นี่ ต้องที่นี่เท่านั้น โอ้สร้างแลนด์มาร์ค
ตรงเส้นเลยนะ นั่นเลยครับ แล้วก็มาแล้วกับ ซี เอ็น Tower นะครับ มันคืออะไรอ่ะ
กลับมาลอนดอนอีกครั้ง
นะไปเราไปมาเก๊า
ไป ไปมาเก๊าเลย
คู่ขี้ครับคู่ขี้ขี้
เออ
yeah
คู่
ปิด
อะเจ๋อ
<laughs> ไม่โลภอ่ะ เคยโลภแล้วไม่ได้ตังค์เลย
หายะโหดกว่านะ กดสามครั้งถูกสามครั้งอะ
โอ้โหกระจอกเมืองนะโอ้โหเก็บตังค์ไม่เท่าไหร่หรอกโอ้โหเมืองนี้ แต่โดนเก็บตอนท้ายเกมก็โหดนะ
เก็บไว้เล่นๆซื้อเล่น
เล่น
ๆอยากให้บูมไปตกเบอร์ลินบ้างอะไรบ้าง
เหมือนลินให้สอง เอ็ม กระจอกนี่นี่
ระบาดเลย
เอานี่เก็บไว้ก่อนเลย
เหลือเผลอๆไม่ลง เห็นไหมไม่ลงไม่เชื่อ
เห็นไหม กันไว้ก่อนมันลงแล้วมันแล้วมันไม่ดี
เย้ เรากลับเกาะล้างแล้ว
น่าเลย
เออต้องอย่างนั้น
น่า โอซาก้าไม่น่าเที่ยวเรื่องนี้
เอ๊ะไม่ออกไม่ออก
อยากกินโซบะมันเริ่มไม่อร่อยเลย กินไปทีนึงรับรู้เลย
เนี่ยกลับ แล้วเราก็กลับกรุงเทพอีกครั้ง
น่าข้าวหันฐานสองเท่า
ไม่ออก เอ๊ะ double นะ
ห้าสี่
ออกปุ๊บก็ซื้อเลย มันต้องอย่างนั้น
วืบ
ซื้อต่อเลยซื้อต่อเลย
ไม่เอาไม่ใช่คนอย่างนั้น
ยุยุ นี่ผ่าน
เฮ้ยไปตกหน่อยดี
ผ่านไปอย่างบุดหวิด
ไม่ตกมันจะมีประโยชน์อะไรฮะ
นี่ต้องอย่างนี้ <laughs>
เฮ้ยแล้วสี่
ตอนนี้เราก็กลับมานำอีกครั้งนะครับ
พัน
อ่าแล้วกลับมาสร้างแลนด์มาร์กกันนะครับ
ลงไป
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเลยมาร์ค
ลงเลย อยากลงก็ลงเลย
น่ากลับไปจุดเริ่มต้นนะ
<laughs> รอดรอด
ปึ๊บ
รอดนะรอดนะเยอะ
เริ่มเมืองต้องการได้เลยจ้ะนี่ค่ะ
อืม น่ากลัวมากครับ <laughs> เราก็ไปเที่ยวโอซาก้า
ไปเที่ยวโอซาก้าเหรอไม่ได้ไม่ตกนะ ไปมาเก๊า
ไปอีกสองทาง
เฮ้ยคู่ขี้คู่ขี้
ที่
ขี้
มันคู่นะ
เย่
คู่คู่คู่
ขี้
บอกว่าคู่ไม่เชื่อโอ้
ทุบถึงกับทุบโต๊ะเลยทีเดียว
เอาเลย ทั้งแถบอะบูม
เอ้ย
ทั้งแถบอะบูมไม่ต้องเครียด
หมดตูแล้วใช้นี่ไงดีเหรอไม่รู้เหมือนกันเนี่ยหมดตูใช้นี่ไม่ถูกเลย
ตอนเนี้ยลงสรรพากรยังคุ้มกว่าลงนิวยอร์ก <laughs> อ้าว อย่างเงียบ ซื้อ จะซื้อจะขายเร็วๆ
กระเป๋าฉีก
อืมเอาไป โอ้ อยากให้ลงออมแสนไม่เป็นไรหรอก
แน่นอนผมไม่ลง
ขนนักแข้งไม่ร่วง
แน่นอน
ขนนักแข้งผมพวกหนา
เล่นจบยังเนี่ย
ไหนมีแลนด์มาร์คที่นั่นต้องมีเรา
ไม่จบหรอก
ถ้าจบเมื่อไรบอกด้วย
ถ้าจบ
ฮะเจ้า นี่เราเราคนไม่ลบมาก ซื้อแค่นี้บอก
หืม ทำไมมี <laughs> แค่นั้นล่ะ
<laughs>
ทำไมมีแค่นั้นล่ะ ไม่เอากูไม่ติด
คุณจะทักอะไรวะเนี่ย
ไม่ติด
ชื่อตัวละครผมส่งส่งไปด้านล่างแล้วแอดมาด้วย
เดี๋ยวค่อยไป
ไม่ไปไม่แอด
เดี๋ยวค่อยดู
ตอนเนี้ยเพื่อนผมมันเล่นเกือบทั้งห้องเนี่ยมันเล่นเยอะมากเลยห้องผมอะ
ถ้าแปด
โพสในกลุ่มเอ้ยลอนดอนไม่น่าเที่ยว
นั่นแหละ เที่ยว เที่ยวกันบ่อยๆ รู้สึกว่าต้องเที่ยวแถบทางซ้ายสุดนี่ต้องเที่ยวก็ได้ ลงแน่นอน
นี่
ไม่ขายนิวยอร์กเหรอ
ไม่เอา ไม่ได้ต้องเสีย
งั้นเดี๋ยวลง
เจ็ด
ลงอะไรก็ได้
ทำไมพี่ไม่ลงอะไรของผมเลยอะ
ดี
พี่ลงพี่ก็จบเหมือนกันแต่ผมลง
ตานี้ตานี้โชคดี ตานี้ต้อง
เนี่ยลงปักกิ่งนะครับปักกิ่งเซี่ยงไฮ้
ลงนิวยอร์กดีกว่าไหม
เนี่ยลงเหมือนกันโอ้โหตังค์ไม่พอดิ
เออดูไบอย่างเงี้ย
เอาลงดูไบอีกเออเอาไป
<chuckles>
ดูไบไม่เห็นน่าเที่ยวเลยลงทำไมเอ้า
นี่
เฮ้ย
รอด
นิดเดียวมันจะลงอ่ะ
เย้ ไปมาเก๊ากันเถอะ
มาเก๊าเหรอขี้
คู่
เงินหมดบอแบ
เป็นไง ผมบอกว่าขี้ก็ไม่เชื่อ
ก็ไม่เชื่อ
บอกแต่ความเป็นจริงเอาเฮ้ย
เออ เนี่ย ตรงเนี้ย ถ้าเป็นแลนด์มาร์คเมื่อไหร่เนี่ย บูมแพ้แล้วล่ะ จุดนั้นนี่จุดยุทธศาสตร์ที่บูมลงบ่อยมากเลย
อืม
อยากเที่ยวเทศกาลเหรอบูม
กระเป๋าฉีก
แล้วทำไมนิวยอร์กไม่ขาย
อืม ไม่ขายอ่ะ
Double
มันคือมหานครนิวยอร์ก
ไปพัฒนาแลนด์มาร์ค
ขาย
ไปพัฒนาแลนด์มาร์ค <chuckles>
Double
เออ
เหี้ยตกอยู่ได้
นั่นแหละ
มันตู่ใช้เคดีเหรอไม่รู้เหมือนกัน
กระเป๋าฉีก
โอ้โห
ฉันล่ะ
หมดตรงหมดตูดเข้าไป อือหือ รวยเนาะ เป็นคนรวยจริงเลย
Double
น่าเอาเข้าไปอ่ะ
Take over นะคะ
นี่ เทคโอเวอร์นะคะ
ตาฉันล่ะ Double ห้าสอง
น่า
ตูดแล้วจะใช้หนี้ยังไงดีอู้กระเป๋าฉีก
แล้วก็ยังอุตส่าห์ลง อือหือขายกันให้หมดตู้เลยครับ
ตาฉันล่ะ ห้าเก้า
ห้าเก้าไฟดับ
เลือกเมืองโจมตีดีกว่า ยิปปี้
นี่มันทำเราแค้นใจมาแล้ว
ห้าสี่
ไปไปสัมภากรไปเลยครับ ถ้าสองร้อยเอ้ยไม่สองแสน
ตาฉันล่ะ Double ห้าสองเรา
น่า ตกจัง
ตาฉันล่ะ Double สิบสอง
นะ ยังตกอีก
ศูนย์สิ้นทรัพย์สมบัติ
โอ้ มา เราเติมพอยต์ครับ แล้วก็ part นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามต่อ part สองครับ